นี่ไปแลในเรื่องของการช่วยเหลือมอบรถพยาบาลกันมั่งค่ะหาดทิพย์ได้มีการมอบรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับโรงพยาบาลท่าโรงช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับผู้ประสบอุบัติเหตุและก็ประสบภัยทางด้านสุขภาพค่ะ ที่อาคารผู้ป่วยนอก OPD โรงพยาบาลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ คุณจอห์นโจเซฟเบเนเดตตี้นะคะรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอาวุโสเป็นผู้แทนบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน ได้ส่งมอบรถพยาบาลพร้อมโดยอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินจำนวน1คัน มูลค่า 2.5 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลท่าโรงช้างค่ะ โดยมีรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นผู้แทนรับมอบ และก็ส่งต่อให้กับผอ.โรงพยาบาลท่าโรงช้าง โดยได้รับเกียรติจากปลัดอาวุโสอำเภอพุนพินนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรงช้าง และก็มีทีมบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลท่าโรงช้างเป็นสักขีพยานและก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
ครับคุณจอห์นโจเซฟเบเนเดตตี้นะครับแกเป็นรองประธานฝ่ายปฏิบัติการอาวุโสบริษัทอาทิตย์จำกัดมหาชนเนี่ยแกบอกว่าในปี 2564 เกิดสถานการณ์โควิด -19 นะครับมีผู้ป่วยจำนวนมากส่งผลให้โรงพยาบาลท่าโรงช้างประสบกับปัญหาต่างๆในการให้บริการและดูแลผู้ป่วยด้านพลตรีพัชระรัตนกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอาทิตย์จำกัดมหาชนจึงได้พิจารณาให้โรง พยาบาลนำรถตู้พยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉินเนี่ยเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ผู้ประสบภัยด้านสุขภาพนะครับตั้งแต่ 25 สิงหาคม 2564 จนถึงปัจจุบันครับโดยหลังจากใช้เวลาช่วงเวลาระบาดของโควิดได้สิ้นสุดลงนะครับก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้ประชาชนได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลได้เร็วอีกทางปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลท่าโรงช้างก็ยกระดับเป็นโรงพยาบาล ทั่วไปนะครับระดับ M1 ดูแลรับผิดชอบประชากรกว่า 349,000 คนครอบคลุม 7 อำเภอของสุราษฎร์จึงมีความประสงค์ที่จะมอบรถพยาบาลคันนี้แหละครับพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉินเนี่ยเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้แก่โรงพยาบาลต่อไปนะครับมูลค่า 2,500,000 บาทครับเราไปฟังเสียงท่านนายแพทย์สำเนียงแสงสว่างครับรองนายแพทย์สสจครับ
พยาบาลพร้อมอุปกรณ์นะครับก็เป็นรถที่ ในทางโรงพยาบาลท่าโรงช้างเองนะครับที่จะใช้ในเรื่องของในการรับส่งต่อผู้ป่วย ซึ่งโรงพยาบาลท่าโรงช้างเนี่ยเราเป็นโรงพยาบาลที่เป็นแม่ข่ายสำหรับดูแลในโรงพยาบาลชุมชนอีก 7 อำเภอนะครับซึ่งจะส่งตัวคนไข้มาใช้บริการที่โรงพยาบาลท่าโรงช้าง เพราะฉะนั้นรถ พยาบาลที่มีอุปกรณ์ครบ แล้วก็มีสมรรถนะที่ดีนี่ก็จะช่วยในเรื่องของการรับส่งต่อผู้ป่วย ซึ่งเราอาจจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลที่สูงกว่า คือโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี หรือว่าโรงพยาบาลนอกจังหวัดก็ได้ นอกจากนี้รถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์เนี่ยยังใช้ในการ ไปหาผู้ป่วยฉุกเฉินที่อยู่ในพื้นที่นะครับคือการออก EMS ในการให้บริการฉุกเฉินทางการแพทย์ในพื้นที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการมีรถพยาบาลที่มีสมรรถนะที่ดีเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือจะทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างรวดเร็วและก็ในเรื่องของความทันเวลาในการให้บริการเพราะการเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยส่วนใหญ่มีเรื่องของเวลาเป็นตัวกำหนดในการให้บริการเพราะฉะนั้นคิดว่าบริษัทหาดทิพย์ที่ให้รถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์มาเนี้ย จะเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ใช่แต่ประชาชนของท่าโรงช้างอย่างเดียวเป็นประชาชนที่อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะอำเภอข้างเคียงจากท่าโรงช้างก็จะได้รับบริการซึ่งก็เป็นประโยชน์มากๆต้องขอขอบคุณครับ
ได้เอาไปใช้ประโยชน์กันต่อไปนะคะก็เป็นคนทำความดีแล้วนะ
ค่ะ